พวกเรานี่กำลังกลายเป็นเหยื่อหรือเปล่าวะเนี่ย ประเทศเรานี่เป็นเรื่องที่แปลก วันนี้โลกออนไลน์เนี่ยเป็นฝ่ายสืบคดี ใช่ไหม คดีชมพู่นี่นะ ท้ายที่เราจับใครไม่ได้ เพราะอะไรเพราะโซเชียลใช่ไหม เพราะกระแสจนกระทั่งปั่นจนกระทั่งผู้ต้องสงสัยกลายเป็นดาราใช่ไหม ประเทศนี้มันเป็นบ้าอะไรกันไปแล้วหรือเปล่าวะ นะ มันเป็นบ้าไปแล้ว คดีน้องแตงโมเนี่ย จริงน้องแตงโมเนี่ย เป็นเด็กผู้หญิงที่น่าสงสารมากนะ อยู่คุณพ่อ ตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อเลี้ยงมาคนเดียวนะ คุณพ่อเลี้ยงมาแค่คนเดียว จนกระทั่งคุณพ่อเสียชีวิต น้องแตงโมนี่ต้องทำทุกอย่างนะเพื่อจะหาเงินมารักษาพ่อ เพราะในชีวิตน้องแตงโมไม่มีใครนอกจากพ่อ เข้าใจไหมครับ เพราะนั้นชีวิตเธอจึงต่อสู้มาตลอด นะครับมีประสบอุบัติเหตุในชีวิต จนเสียโฉมไปหนึ่งครั้ง นะครับเป็นโรคซึมเศร้า จนกระทั่ง กินยาฆ่าตัวตาย นะครับช่วงปลายชีวิตนี่ครับมีหนี้สินมากมาย เพราะต้องหาเงินมารักษาพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็ง เห็นไหมครับชีวิตเธอน่าสงสารนะ จนเธอไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ แต่วันนี้เธออยากจะมีชีวิตอยู่แต่เธอกลับไม่ได้มีชีวิตอยู่ ในอดีตเธอไม่มีเธอเป็นคนที่ไม่มีใครรัก แต่วันนี้เธอมีคนรัก แล้วพอเธอเสียชีวิตยิ่งมีคนมารักเธอมากขึ้นอีก เห็นไหมครับ เห็นไหมผมบอกเธอน่าสงสาร วันนี้นะพวกเราหลงประเด็น นะครับว่า วันนี้ผมบอกเลยว่าจำเลยนะ ของคดีนี้คืออะไรครับ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ วันนี้นะหน่วยงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ด้อยประสิทธิภาพมาก ซึ่งผมขอตำหนิเลยนะครับ วันนี้การทำงานเจ้าหน้าที่ตามหลังนักสืบโซเชียลครับ นะ คุณจะเห็นไหมว่าหลายๆคดีนะครับ เจ้าหน้าที่ทำงานช้ากว่านักสืบโซเชียลนะ บางครั้งมันอาจจะเป็นการจงใจก็ได้ที่ให้โซเชียลนำ ตำรวจได้ทำคดีง่าย แต่คดีมันอาจจะไม่ตรง เพราะโซเชียลนำไปแล้วไง วันนี้นะคนที่น่าตำหนิที่สุดคือตำรวจ ตำรวจไทยนี่นะ แม่ง ซื้อได้หรือเปล่าวะ ผมแค่สงสัยนะ คุณลองดูดิว่าเรื่องราวเกิดขึ้นมาต้องนานเนี่ย มีเกิดเหตุ คนตาย บรรดาผู้ร่วม แม่งหายหมด รอต้อง 2-3 วันกว่าจะตรวจร่างกายกว่าจะตรวจเลือดกว่าจะตรวจเยี่ยวกว่าจะตรวจฉี่ พวกมึงกำลังปกปิดอะไรกูอยู่หรือเปล่า นะครับ ใช่ไหมถ้าเกิดวันนั้นนะครับ ทำไมมันมีพิรุธตั้งแต่ตอนต้นไง ว่าเฮ้ยคนแม่งตกน้ำนั่งคนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมึงจะปกปิดอะไรกันน่ะ ทำไมตำรวจถึงปล่อย ผู้ต้องสงสัย กลับบ้าน ทำไมไม่รวบตัวไว้ เห็นไหม ทำไมคุณไม่ รีบดำเนินการในวันนั้น ทำไมไม่รีบสอบปากคำ ทำไมปล่อยมีโอกาสตั้งตัว ทำไมถึงไม่มีรีบตรวจเลือดตรวจฉี่ ใช่ไหมครับไม่มีการตรวจสภาพปล่อยให้เอาเรือไป นับเรือนี่คือ พยานหลักฐานนะครับ ใช่ไหม รถชนกันคุณให้เอารถกลับบ้านเหรอ ขับรถชนคนตายคุณให้เอารถกลับบ้านเหรอ เห็นไหมครับว่า เรือเนี่ย คุณปล่อยให้เอาเรือกลับไปได้ไง เป็นผมไม่ต้องรวบไปทั้งหมดเลยนะ มันมีอะไรหรือเปล่า โดยเฉพาะคนที่อยู่ในนี้คือคนไฮโซนะครับ